ฮัลโหลโอเคสวัสดีทุกคนครับ พวกเรา Singular ครับผม ไหนขอเสียงให้พี่ซินหน่อยครับ
ขอเสียงให้ มาเฟียนัทหน่อยครับ
ขอบคุณฮะ นี่มันเตรียมมาจากบ้านนะครับเนี่ย ถามว่าจะแนะนำว่าอะไรก็ไม่ยอมบอกครับดูสิ
อ่า เออเออ ก็ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเล่นที่ Nakornkara นะครับ ก็ผ่านบ่อยมาก มางานที่เอสพลานาด บ่อยมาก ก็ ผ่านได้แต่ผ่านไม่เคยเข้ามาก็ ผ่านสวยมาก อ่า นอกจาก ที่เรายินดีที่มาเล่นวันนี้แล้วเนี่ยที่นี่แล้วเฮ้ยงงละเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ กดกดคอกลับไปนิดนึง นอกจากเราจะยินดีที่มาเล่นที่นี่ในวันนี้แล้ว ก็วันนี้เนี่ยยังเป็นวันสำคัญของวงเรา
วันครบรอบใช่ไหมฮะหนึ่งปีที่เราได้คบกัน
ใช่ ยังไม่เข็ดเมื่อกี้ไปประชุมมา ผู้ใหญ่เตือนแล้วว่าว่าเล่นให้น้อยๆลงหน่อย
ดีใจมากผู้ใหญ่คนนั้นก็ไม่ได้มาครับ
อ๋อ ลืมเลยจะพูดอะไร อ่า เอาเลยเหรอ ขอบคุณมาก อ่า พูดอะไรดีอะระหว่างรอ stand ต้องใช้ stand ก็ เอ่อวันนี้มีใครมีใครได้ไปงาน meeting ไม่ใช่ meeting สิงาน ปาร์ตี้วันเกิดเรานี่แหละมีใครไปบ้าง ใช่
ก็คนที่ไม่ได้ไปก็ไม่ต้องเสียใจครับ วันนี้ก็เหมือนเรา เหมือนปิดร้านนะเหมือนเขาจ้างมาแต่เราเราก็ เนอะบรรยากาศแบบซิงคูล่าทั้งร้านเลยอะไรอย่างนี้
อันนั้น หน้าคุ้นหน้าคุ้นๆเลยนะ
ปาร์ตี้เราเองอะไรอย่างนี้
คนที่ไปดูบ่อยๆเนี่ย ก็ คงจะทราบดีว่า เมื่อมี stand ใหม่เนี่ย แสดงว่าเราได้ได้เปลี่ยน list เพลงใหม่ และที่เยี่ยมไปมากกว่านั้นเนี่ย วันนี้อาจจะเกิดการ ร้องผิดเช่นเดิมนะฮะก็จะถือสากัน แต่แต่แต่คิดว่าเพลงที่จะร้องเนี่ยทุกคนร้องได้ มั่นใจ